สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็วันที่เจ็ดเนาะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ วันนี้ผมก็ตื่นมาก็นั่งสมาธินะครับ สวดมนต์ เจริญสตินะครับ บุญใดที่ผมทำไว้ดีแล้วเนี่ย ผมขอแบ่งบุญนั้นๆให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ เข้ามาชมคลิปผม นะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนเนี่ย มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ สมหวังนะครับ มันจะขัดๆหน่อยเนาะ จริงๆเนี่ยอวยพรอย่างนี้มันก็ไม่ถูกหรอก เพราะว่าในชีวิตจริงเราเนี่ย มันจะผิดหวังซะมากกว่า มันจะเจอแต่เรื่องขัดใจ แต่คนก็ชอบนะ ชอบให้ยอ <laughs> ขอให้ ปลอดภัยไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายโรคปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้ครอบครัวมีความสุข จริงๆมันไม่ใช่หรอก ส่วนใหญ่นะ ในชีวิตประจำวันเราจะเจอเจอเจอเรื่องขัดใจเยอะ แต่เราก็ชอบอะไรที่มันพูดดีๆให้เป็นกำลังใจนะครับ ศาสนาพุทธอ่ะ สอนให้เราพึ่งตนเองนะครับ สูงสุดคือสอนให้เราฝึกฝนปัญญาให้มันเกิดขึ้นในจิต ปัญญาทางพุทธเนี่ยมันไม่เหมือนกับปัญญาทางโลกนะครับ อย่างปัญญาทางโลกเนี่ย เราต้องเรียนหนังสือเนาะ เอ่อต้องเข้าโรงเรียนต้องไป จบปริญญาตรีโทเอกใครจบด็อกเตอร์เนี่ยก็ถือว่า สูงสุดแล้วมีความรู้ความเชี่ยวชาญ เป็นคนที่เก่งคนที่มี เอ่อ ปัญญาทางโลกสูงนะครับ แต่ปัญญาทางธรรมไม่ใช่เป็นเป็นไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับ ปัญญาทางธรรมนี่หมายถึงอะไรหมายถึงว่าความยึดมั่นถือมั่นหรือว่าอัตตาตัวตนเนี่ย มันถูกสลายออกไปจากจิต ยิ่งยิ่งสละยิ่งอัตตาตัวตนลดลงเท่าไหร่ปัญญาทางทางธรรมก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น สูงสุดก็คือ ความรู้ที่รู้ว่าตัวเองไม่ไม่มีตัวตัวเราไม่มีนี่แหละคือปัญญาสูงสุดคือหมดอัตตาตัวตนนะครับนั่นแหละคือสำเร็จละนั่นคือปัญญาสูงสุดของพุทธศาสนา เราสังเกตไหม ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอ่ะส่วนใหญ่ท่านเรียนไม่สูงหรอก เผลอๆก็ไม่ได้เรียนด้วยอ่านหนังสือยังไม่ออกเลย นะครับแต่ทำไม พอท่านถึงปฏิบัติแล้วท่านถึงสำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยเจ้าแล้ว คนต่างๆหรือว่าผู้คนทั้งหลายเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ เห็นไหมเนี่ยมันมันแสดงว่าอะไร คือมันเรื่องของจิตไง คือความยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตนของท่านหมดไปแล้วเนี่ยคือปัญญาสูงสุดทางพุทธศาสนา นะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ปัญญาทางโลกเนี่ยมันมันเอาไว้ใช้ใช้ทำมาหากิน ไว้ทำอาชีพหาอาชีพเอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับยิ่งเรียนสูงยิ่งมี ปริญญาได้หลายใบเนี่ย มันก็จะทำให้ไปไปสามารถไปทำงานได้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 ดีๆนะครับแต่แต่ ยิ่งเรียนสูงเนี่ยอีโก้มันก็สูงตามไปด้วย คือเราจบปริญญาตรีเนี่ยกิเลสเรามันก็จบปริญญาตรีด้วยนะครับ <laughs> เราจบปริญญาโทเนี่ยกิเลสมันก็จบจบปริญญาโทด้วยยิ่งเราจบด็อกเตอร์นะ กิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนเรานี่แหละ นะครับ เรื่องในใจเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับใบปริญญาหรอกนะครับมันมันเกี่ยวกับ ความคิดอะถ้าเราคิดผิดเราคิดเห็นแก่ตัวเนี่ย มันก็ทุกข์ นะครับเห็นไหมคนคนที่ ที่แบบมีความรู้สูงๆอะถ้าทำดีก็ดีเลยนะก็ดีแบบโอ้แบบน่านกย่องน่านับถือนะครับแต่ถ้าเกิดคิดโกงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห คนฉลาดโกงนี่น่ากลัวนะครับ คนโง่โกงยังไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันมีช่องว่างให้คนจับผิดได้เยอะแต่ถ้าเกิดคนฉลาดโกงเมื่อไหร่ขึ้นมานะ เอาเหอะ มัน เขาเรียกว่าอะไร อะไรอะ บันเทิงเริงรมย์ไปแหละนะครับมันจะซับซ้อนมันจะอะไรเยอะแยะแต่ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยให้เราทำยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่พ้นกฎแห่งกรรม เห็นไหม ฉลาดแค่ไหนก็ต้องมีวันพลาดเพราะว่าสิ่งที่ทำมันผิดนะครับ เราศึกษาพุทธศาสนาเราเรียนรู้เนี่ย มันต้องเรียนรู้ที่ปัจจุบันมันต้องฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน มันทำ คือมันไม่เกี่ยวกับตัวหนังสือไง ไม่เกี่ยวตัวหนังสือแล้วนะครับเราอ่านหนังสือเราทำอะไรมาก็แล้วแต่เราฟังครูบาอาจารย์มาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่น้อมเข้ามาพิจารณาในใจด้วยจิตที่สงบเนี่ยความรู้มันก็ไม่ปรากฏหรอก เราก็ยังทุกข์อยู่แหละ มันคือมันคิดหายทุกข์ด้วยสมองไม่ได้ไง <laughs> คือเราเป็นทุกข์กุ้มใจอ่ะสมมติว่าเอ่อ บริษัทกันจะเจ๊งเนาะหรือว่าเราเจอคนในบ้านเป็นโรคโควิดเนี่ย เรากังวลไงมันกระวักกังวลมันกระวนกระวายกุ้มใจอย่างเงี้ยเราจะไปเปิดตำราอ่านเพื่อให้ให้ความทุกข์มันหายมันเป็นไปไม่ได้ ไปเปิดตำราที่ไหนก็ได้ไปคำไปเปิดพระไตรปิฎกด้วยไปอ่านพระไตรปิฎกด้วยความทุกข์ไม่หายหรอก เพราะว่า คือความรู้มันไม่ได้อยู่ในตำราอันนั้นมันเป็นแค่ตัวเป็นแค่อะไรสื่อเฉยๆเป็นแค่ วิธีการเฉยๆแต่ใจความหลักสำคัญจริงๆคือการฝึกปฏิบัติการที่เราจะทนต่ออารมณ์ทั้งหลายที่มันบีบคั้นได้เนี่ยเราต้องจิตเราต้องเข้มแข็งมีกำลังมีสติต่อเนื่อง เนี่ยครับคือจุดจุดสำคัญเลยถ้าเราจะหันหันมาสนใจศึกษาพุทธศาสนาเนี่ย เราต้องหันมาปฏิบัติครับ ปฏิบัติอย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่ได้อย่างอื่นตำตำราหรือว่าปริญญาอะไรต่างๆต้องวางทิ้งไว้เลยนะครับหันมาดูลม หายหายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ หายใจสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้เนี่ยครับทำแบบนี้แหละ คือฝึกฝึกจิตฝึกแค่นี้เองพอไม่ต้องทำอะไรมาก แบ่งเวลาแต่ละวันให้มันเหมาะพอดีสำคัญคือมันได้มันไม่ใช่ทำด้วยว่าทำมากทำน้อยหรอกแต่มันสำคัญตรงทำบ่อยๆฝึกจิตต้องฝึกประจำบ่อยๆทำทุกวันศาสนาพุทธเนี่ยพระเจ้าท่านได้สอนท่านสอนเรื่องเรื่องความทุกข์และความดับทุกข์เนี่ยแล้วก็สอนวิธีปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ก็คือการมีสติ อยู่กับตัวอยู่ในปัจจุบันนี้แหละนะครับเห็นไหมสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรวมมาอยู่ที่สติหมดเลย ผมไม่พูดภาษาบาลีผมไม่พูด เอ่อว่าจะต้องไปทำความดีอย่างนู้นอย่างนี้มันเสียเวลาอันนั้นเขารู้กันหมดอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมออกมาแบ่งปันเนี่ยผมจะจะมาบอกว่าฝึกสติกันเถอะ เรามีอุปกรณ์พร้อมอยู่แล้วครับเรามีลมหายใจเรามีสติเรามีกายกับใจอยู่แล้ว เราเราทำตอนไหนก็ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยขอให้เรามีสติอยู่ในลมเท่านั้นแหละ เราทำงานเราก็รู้ตัวด้วยว่าเราก็ทำงานเรากวาดบ้านถูบ้านซักผ้า นะครับทำให้ใจมันอยู่กับปัจจุบันไว้ ให้นานๆไม่ให้มันล่องลอยไปในอดีตไม่ให้มันล่องลอยไปในอนาคตนะครับให้มันอยู่กับปัจจุบันเนี่ยทำแค่นี้เองนะครับทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอนะครับ ไม่ต้องไปราธนาไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลย เอาเข้าตรงประเด็นเลยคือฝึกสติให้อยู่กับตัว แล้วเราจะมีแล้วมันจะเกิดผลกับจิตเราเพราะว่าการที่จิตเราทุกข์เนี่ยหรือว่าเราเป็นทุกข์ทุกวันเนี่ยเพราะว่า จิตเรามันขาดกำลัง มันอ่อนแอมันไม่มีกำลัง มันทนมันทนต่ออารมณ์ไม่ได้มันไปเผชิญอารมณ์แล้วมันสู้ไม่ไหว มันก็เลยกังวลนะครับ มีคนไปถามถามพระเจ้าว่า ใครคือมหาบุรุษของโลก คือท่านต้องคือไอ้คนถามเนี่ยมันต้องการให้ให้ให้พระพุทธเจ้าท่านตอบว่าท่านเนี่ยเป็นมหาบุรุษเป็นเป็นเอกบุรุษคนเดียวที่เก่งที่สุดในโลกนะครับเจริญที่สุดในโลกแต่พระเจ้าท่านไม่กลับท่านไม่ตอบว่าท่านเป็นมหาบุรุษ พระเจ้าท่านบอกว่าภิกษุ ผู้ละความกังวลในโลกเสียได้คือมหาบุรุษภิกษุคือใครครับก็คือพวกเรานี่แหละ แล้วท่านก็สอนวิธีว่าทำยังไงจะละความกังวลในโลกเสียได้ก็คือทำให้จิตให้มันอยู่กับปัจจุบันโดยใช้สตินี่แหละเป็นตัวตรึงเป็นตัวหยุดความคิดเป็นตัวหยุดความอยาก แต่มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆมันต้องฝึกครับถ้าคุณถ้าเราไม่ฝึกมันไม่เป็นนะครับเหมือนเราหิวข้าวเนี่ย ผมชอบยกตัวอย่างนี้มันเห็นชัดดี เหมือนเราหิวข้าวมากๆเนี่ยเราอดข้าวมา สามสี่ วันเนี่ยอยู่ๆมีใครก็ไม่รู้ เอาข้าวราดแกงมาให้เราจานหนึ่งน้ำขวดหนึ่ง ถามว่าถ้าเกิดเรารับมาแล้วเราเอามาจ้องจ้องมองนะครับหรือว่าเรามาจุดธูปบูชาเรานั่งพิจารณาถามว่าความหิวเนี่ยที่มันเกิดกับเราเนี่ยมันจะหายไปไหม ต่อให้เรานั่งมองจนข้าวบูด มันก็ไม่หายครับเหมือนกันเลยธรรมะเหมือนกันรับมาถ้าไม่เอามาปฏิบัติไม่เอามา พินิจพิจารณาฝึกฝนให้เกิดปัญญาความทุกข์ไม่หายไม่มีทางเลยครับ เราต้องฝึกเราคือรับข้าวแล้วเราต้องกิน เราต้องกินข้าวอย่างเดียวเลยมันเป็นวิธีเดียวนะครับ เนี่ยผมมาบอกผมมาพูดเนี่ย ก็หวังเพียงแค่ให้เพื่อนๆเนี่ย เอาไปพิจารณานะครับ เผื่อเพื่อนเอาไปไปฝึกไปปฏิบัติเนี่ยแล้วมันจะเกิดผลดีกับตัวเองนะครับผมทำให้ไปดูเป็นตัวอย่างเนี่ยผมฝึกผมฝึกคือผมอยู่กับบ้านไง ผมสวดมนต์ทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นผมนั่งสมาธิไม่มากหรอกครับห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง นะครับแต่ผมทำไม่หยุด สิ่งที่มันเกิดในใจผมก็คือใจผม นิ่ง นิ่งมาก แล้วก็ ไม่ค่อยคิดไปในอดีตไม่ค่อยคิดไปอนาคตความวิตกกังวลลดลงอย่างอย่างมากมายมหาศาล เคยเป็นทุกข์กลุ้มใจข้ามวันข้ามคืนมันก็ลดลง ผมไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นเลยครับผมแค่เหมือนเพื่อนๆทุกคนแต่ผมเจอช่องทางเจอหนทางแล้วผมก็ลงมือปฏิบัติโดยไม่หยุด ถ้าเพื่อนๆทุกคนทำเหมือนผม เพื่อนๆก็จะมีความทุกข์ในใจลดลง ใครได้รับประโยชน์ครับ ก็คนปฏิบัตินั่นแหละพุทธเจ้าท่านว่าว่าอัตหิอัตโนนาโถนะครับคือเราต้องเป็นที่พึ่งของเรานะครับ ถ้าเรามีทุกข์น้อยลงในปัจจุบันเนี่ย เราฝึกงี้ไปเรื่อยๆนะฝึกลดอัตตาตัวตนฝึก สลายความยึดมั่นถือมั่นในใจไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิด เหตุการณ์ร้ายๆอ่ะอยู่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันมาหลายสิบปีอยู่ๆ อาจมีการเอ่อมีมีอันต้องพลัดพรากจากกันจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะไป ต้องจากกันเป็นระยะเวลานานๆหรือว่าตายจากกันอย่างเงี้ย ความทุกข์ในใจเราจะลดลงเราจะไม่กังวลเราจะไม่ฟูมฟายร้องไห้ข้ามวันข้ามคืนข้ามปีเพราะเพราะความอะไรอาวรณ์นะครับเราก็จะเราจะเข้าใจว่าธรรมชาติของคนมันเป็นแบบนี้แหละเกิดมามันต้องพลัดพรากจากกันไม่จากเป็นก็ต้องจากตาย เราจะมีปัญญาความรู้ตรงนี้มาสกัดกั้นความทุกข์ คือเรารู้ว่าอ๋อความจริงมันเป็นแบบนี้ใครๆมันก็เป็น พ่อใครพ่อใครก็ตายแม่ใครก็ตายไม่ใช่ตายแต่แม่เราคนเดียวหรอก ถึงเวลาของเขาเขาทำกรรมมาแค่นั้นเขาก็ต้องไป เราอยู่เราก็ต้องทำความดีอุทิศบุญกุศลให้เขา คิดแบบนี้ใจมันจะเบา นะครับ หรือว่า เราอยากได้ของอะไรมากๆเนี่ยเราก็ต้องต้องชั่งใจตัวเองว่าจะอยากไปทำไม อยากไปเพื่ออะไรทำไปแล้วจะได้อะไรนะครับ เนี่ยการการฝึกจิตแบบนี้มันมันจะทำให้จิตเนี่ยมันฉลาดกับอารมณ์นะครับโลกนี้มันคืออารมณ์ หลวงปู่ชาบอกว่าโลกนี้คืออารมณ์ ผู้รู้แจ้งโลกก็คือผู้รู้แจ้งอารมณ์นะครับทุกวันนี้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีปัญหากับใครครับเรามีปัญหากับอารมณ์ตัวเอง คนภายนอกไม่เท่าไหร่หรอกอันนั้นมันแค่เหตุภายนอกเราควบคุมไม่ได้ เราขัดใจมันขัดที่เขาหรือขัดที่เรา เราเราทุกข์ใจมันทุกข์ที่เขาหรือทุกข์ที่เรา อ่าอันนี้ลองไปพิจารณาดูดีคือเราอะคิดให้ตัวเองเป็นทุกข์เอง แล้วเราก็เป็นบ้าปรุงแต่งนู่นนี่นั่นกระวนกระวายใจเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทอยู่ในใจตัวเองทั้งนั้นเลย อย่างสมมุติว่า เมื่อสามปีที่แล้วมีคนมาทำให้เราเจ็บใจมาด่ามาว่าเรามา แกล้งเรา นะครับ เราก็เก็บความรู้สึกในใจไว้เนี่ยเครียดแค้นมัน อืมทำกูนะสักวันกูจะเอาคืนอันนี้คือการอาฆาต บางทีไอ้คนที่เรา ทำให้เราเจ็บใจนะมันลืมไปแล้ว มันลืมไปแล้วมันมันจำไม่ได้ไปแล้ว แต่เราเราอ่ะมันไม่ลืมไงสามปีผ่านไปสิบปีไปพอคิดแวบขึ้นมามันก็เกิดขึ้นมาความรู้สึกขุ่นใจมันขึ้นมาไอ้ตัวนี้เราสำคัญ เราจะทำไงให้มันหายไปจากใจเราได้ มันมีวิธีเดียวครับคือเราต้องฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจ ทำให้จิตมันอยู่กับปัจจุบันไม่ให้ไปคิดถึงในอดีตไม่ให้ไปคิดถึงอนาคต นี่ครับคือคือสิ่งที่พระเจ้าท่าน ท่านอยากให้เราให้เราทุกคนนะทำเพราะว่า ถ้าทำแบบนี้นะสังคมมันจะน่าอยู่ มันจะมันจะเรื่องอาชญากรเรื่องอะไรต่างๆมันจะเบานะครับ ก็ ต้องทำนะฮะต้องฝึกเอา นะครับ เราเป็นฆราวาสก็จริงแต่เราทำได้เราแบ่งเวลานะครับมันผมมาพูดผมมาบอกเนี่ยผมก็อยากให้ให้ให้เพื่อนๆสักคนหนึ่งอะ ลองเอาไปทำดู นะครับแต่มันต้องต้องทำใช้ระยะเวลาอดทนหน่อยทำไปเรื่อยๆนะครับอย่างผมทำอะ ผมว่าสิบกว่าปีขึ้นไปอะ คือตั้งแต่ผมจำความได้ผมเริ่มมีความรู้สึกผมผมฝักใฝ่ในธรรมนะพระแม่ยายพาไปไปไป ไปทำบุญที่วัดเงี้ยผมชอบ นะครับ ถ้าเรามีต้นทุนอย่างเงี้ยมาดีมันก็มันก็มันก็ง่ายมันก็เดินทางเส้นทางนี้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมมันจะพาไปหาครูบาอาจารย์ไปหาคนที่มี เป็นกัลยาณมิตรเราที่เคยเราเคยทำความดีมาร่วมกันแล้วเรามีเหตุมีเหตุปัจจัยด้วยกันที่ดีต่อกันเนี่ยไปเจอไปพบไปเจอแล้วแล้วก็จะได้ประโยชน์จากเขา นะครับอย่างอย่างเพื่อนๆเข้ามาฟังผมเนี่ย หรือด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเราอ่ะมีบุญสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเราเคยอาจจะเคยเกื้อหนุนกันมาในอดีตนะครับผมก็มาแนะนำผมไม่ได้ว่าผมดีผมเก่งนะผมก็เหมือนเพื่อนๆทุกคนแหละแต่ผมมีประสบการณ์ตรงนี้อยากมาแบ่งปันอยากให้เพื่อนๆทุกคนเอาลองไปพิจารณาดูครับเพราะว่าชีวิตทุกวันนี้มันทุกข์มีปัญหาเยอะ เราก็ต้องหาวิธี ทำยังไงให้ใจเรามันทุกข์น้อยลงนะครับ การฝึกปฏิบัติเนี่ยมันไม่มียากมีง่ายหรอกครับมันมีแต่ลงมือทำไปเรื่อยๆนะครับสนามทดสอบทดลองของเราก็คือ อารมณ์ในชีวิตประจำวันนั่นแหละถ้าเรานิ่งเราทนได้เนี่ยแสดงว่าการเป็นพืชปฏิบัติของเรามันก้าวหน้า ถ้าอัตราตัวตนของเราลดลงจิตเราเบาจิตเราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วแหละนะครับแต่เราจะไปถึงเส้นทางที่สุดแห่งทุกข์หรือไม่อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันอยู่ที่ บารมีของแต่ละคนนะครับเราไม่ต้องไปคิดถึงตรงนั้น เราแค่ลงมือทำอย่างเดียวพอนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับส, สติเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ยังอย่างไรก็ไม่ไม่เท่าสตินะครับศาสนาพุทธเนี่ยต่างจากศาสนาอื่นตรงที่พระเจ้าสอนให้เราฝึกสติให้มีสติอยู่กับปัจจุบันแค่นี้แหละ <coughs> นะครับ ก็เอาพอสมควรเนาะพูดมากแล้วมันน่าเบื่อ ก็บุญใดที่ผมทำไว้ดีแล้วเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคุณงามความดีบุญกุศลที่ผมรักษาศีลจะเดินสติสวดมนต์ไหว้พระนะครับนั่งสมาธิบุญอันเนี้ยที่ผมทำเนี่ย ถ้ามันจะมีอยู่ก็ผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีส่วนร่วมในบุญนี้ขอให้เพื่อนทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ทุกสายพันธุ์เนี่ยขอให้เพื่อนอย่าได้พบได้เจอให้มีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็แค่นี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ